สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเด็กๆสู่ห้องเรียนออนไลน์นะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีวันเปิดเทอมนะคะเด็กๆ เด็กๆรู้ไหมคะว่าตอนนี้เราอยู่ในภาคเรียนที่สองกันแล้วอ่าคุณครูจะพาเด็กๆไปเริ่มเรียนกันในหน่วยที่ สิบห้า นะคะ นั่นก็คือสัตว์น่ารักนั่นเองค่ะ ซึ่งจะประกอบไปด้วยทั้งหมด ห้า เรื่องด้วยกัน มีอะไรบ้างนั้นเราไปฟังกันค่ะ เรื่องที่หนึ่ง สัตว์ที่ฉันรู้จัก เรื่องที่สอง สัตว์เลี้ยง เรื่องที่สาม สัตว์ป่า เรื่องที่สี่ ที่อยู่อาศัยของสัตว์ และเรื่องที่ห้านะคะ การระมัดระวังอันตรายจากสัตว์นั่นเองค่ะ และในวันนี้นะคะ คุณครูจะพาเด็กๆไปเริ่มเรียนในหน่วยที่ สิบห้า สัตว์น่ารักเรื่องที่หนึ่ง สัตว์ที่ฉันรู้จัก และก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนในวันนี้ คุณครูมีเพลงสนุกๆ มาฝากเด็กๆอีกเช่นเคยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปฟังเพลงกันเลยค่ะ
พวกสัตว์น้ำมีกุ้งหอยปูปลา วัวควายช้างม้า ล้วนเป็นสัตว์บก ส่วนสัตว์ปีกมีเป็ดไก่ห่านนก ส่วนคางคก สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ พวกสัตว์น้ำมีกุ้งหอยปูปลา วัวควายช้างม้า ล้วนเป็นสัตว์บก ส่วนสัตว์ปีกมีเป็ด ไก่ห่านนก ส่วนคางคก สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ
แเป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ เพลงสนุกไหมคะ และเด็กๆร้องตามกันได้ไหมเอ่ย เอ๊ะ เด็กๆจำได้ไหมคะว่าในเพลงมีสัตว์อยู่กี่ประเภทคะ ถูกต้องค่ะ ในเพลงนะคะมีสัตว์อยู่สี่ประเภทนั่นเอง ประเภทที่หนึ่งนั่นก็คือสัตว์น้ำ สัตว์ประเภทที่สองล่ะคะ เด็กๆจำได้ไหมคะว่าคืออะไร สัตว์ประเภทที่สองก็คือสัตว์บก สัตว์ประเภทที่สามล่ะคะเด็กๆ สัตว์ประเภทที่สามก็คือสัตว์ปีก สัตว์ประเภทที่สี่ประเภทสุดท้ายล่ะคะเด็กๆ นั่นก็คือสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำนั่นเองค่ะ แต่เอ๊ะ นอกจากสัตว์ที่เด็กๆได้ฟังในเพลงกันไปแล้วนะคะ เด็กๆยังรู้จักสัตว์อะไรกันอีกบ้างเอ่ย วันนี้นะคะคุณครูมีสัตว์มาให้เด็กๆได้รู้จักกันหลากหลายชนิดเลยอ่าเด็กๆจะได้รู้จักชื่อ รู้จักลักษณะของสัตว์ชนิดต่างๆ เด็กๆอยากรู้หรือยังคะ ว่าสัตว์ที่คุณครูนำมาให้เด็กๆดูในวันนี้มีอะไรบ้าง ถ้าอยากรู้แล้วเราไปกันเลยค่ะ
เด็กๆคะ สัตว์ชนิดแรกที่คุณครูจะพาเด็กๆไปทำความรู้จักกันในวันนี้คือ สุนัขนั่นเองค่ะอ่าเด็กๆคะ คุณครูเชื่อนะคะว่าเด็กๆหลายๆคนรู้จักสุนัขกันอยู่แล้ว เด็กๆลองสังเกตภาพที่คุณครูขึ้นให้ตรงนี้สิคะว่า สุนัขมีลักษณะลำตัวเป็นยังไง อ่าสุนัขนะคะมีหลากหลายสายพันธุ์นะคะ บางสายพันธุ์มีขนาดตัวที่เล็ก บางสายพันธุ์อาจจะมีลักษณะตัวที่ใหญ่ ขนสั้นขนยาวแล้วแต่สายพันธุ์นะคะเด็กๆ ลักษณะเด่นของสุนัขอีกหนึ่งอย่างนั่นก็คือ สุนัขสามารถวิ่งได้เร็วนั่นเองค่ะ สัตว์ชนิดที่สองในวันนี้นะคะ นั่นก็คือน้องแมวนั่นเองค่ะ คุณครูเชื่อว่าเด็กๆหลายคนรู้จัก และอาจจะมีน้องแมวอยู่ที่บ้านด้วยใช่ไหมคะ และเด็กๆรู้ไหมคะ ว่าน้องแมวมีลักษณะเป็นยังไง น้องแมวจะมีรูปร่างเพรียวใช่ไหมคะ มีหางที่ยาวเด็กๆสังเกตดูภาพที่คุณครูขึ้นให้นะคะ น้องแมวมีสี่ขาเหมือนสุนัขเลยใช่ไหมคะเด็กๆ และนอกจากนั้นนะคะ น้องแมวสามารถมองเห็นได้ดีในเวลากลางคืนด้วยค่ะ ต่อไปนะคะ สัตว์ตัวที่สาม สัตว์ตัวที่สามของเราในวันนี้นั่นก็คือ ลิงอูรังอูตังนั่นเองค่ะโอ้ยเด็กๆลองดูจากภาพสิคะ ลิงอูรังอูตังมีลักษณะเป็นยังไงบ้างเอ่ยอ่าที่เห็นได้ชัดเลย ลิงอูรังอูตังนะคะ จะมีลักษณะรูปร่างคล้ายๆมนุษย์เลยใช่ไหมคะเด็กๆ ลิงอูรังอูตังจะไม่มีหาง แต่จะมีแขนยาว มีขาที่สั้น แล้วก็มีขนยาวสีน้ำตาลด้วย ต่อไปนะคะ สัตว์ชนิดที่สี่ อ่า เด็กๆลองสังเกตจากบัตรภาพสิคะ เราลองทายกันดูซิว่าสัตว์ชนิดที่สี่ที่คุณครูนำมาฝากเด็กๆในวันนี้คือตัวอะไรนะ ถูกต้องค่ะ สัตว์ชนิดที่สี่ในวันนี้นั้นก็คือกบนั่นเอง ซึ่งกบนะคะจะมีหัวที่เป็นลักษณะคล้ายๆรูปทรงสามเหลี่ยม มีปากกว้างลิ้นยาวนะคะ สำหรับจับแมลง มีในตาที่กลมโต แต่เอ๊ะ เด็กๆคะ เด็กๆคิดว่ากบมีหูไหมเอ่ย กบนะคะ มีหูเหมือนกับสัตว์ทุกๆตัวนะคะเด็กๆ แต่หูของกบจะอยู่บริเวณหลังในตานั่นเองค่ะ อ่า อยู่บริเวณตรงนี้นี่เอง เด็กๆลองสังเกตภาพที่คุณครูวงให้ดูนะคะ ส่วนตรงนี้นั่นก็คือหูของกบนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะก็คือสัตว์ตัวที่ห้า อ่า สัตว์ตัวที่ห้าเด็กๆลองสังเกตดูสิคะว่าเด็กๆรู้จักไหมเอ่ย สัตว์ชนิดนี้ก็คือเสือนั่นเองค่ะ ว้าว เสือจะมีรูปร่างปราดเปรียว กระฉับกระเฉงใช่ไหมคะเด็กๆ ขนาดลำตัวใหญ่ อ่า ลองดูสีที่ลำตัวสิคะ เสือจะมีลำตัวสีส้มและมีสีดำเป็นลายนั่นเองค่ะ เสือน่ากลัวไหมคะเด็กๆ ถ้าเด็กๆเจอเสือเด็กๆเข้าใกล้ได้ไหมเอ่ย ถูกต้องค่ะ เด็กๆเข้าใกล้ไม่ได้นะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ เด็กๆได้รู้จักชื่อสัตว์และลักษณะของสัตว์กันไปหลายชนิดเลยใช่ไหมคะ อ่า สัตว์บางชนิดเด็กๆอาจจะรู้จักอยู่แล้ว มีทั้งสัตว์ที่อยู่ใกล้ตัวเราและไกลตัวเรานะคะ เด็กๆต้องจำชื่อสัตว์ให้ได้หลายๆชนิดนะคะ จำให้ได้ว่าสัตว์ประเภทนี้ชื่อว่าอะไร มีลักษณะเป็นอย่างไร และในวันนี้นะคะ หมดเวลาของคุณครูแล้ว แล้วมาพบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ